สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทรงให้ความสำคัญในการป้องกันเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในประเทศให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้พระราชทานพระนโยบายให้หน่วยงานในพระดำริทำการศึกษาวิจัยยารักษาการติดเชื้อโควิด-19 ตลอดจนจัดหาวัคซีนให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในวันนี้ที่ลานกิจกรรมชั้น 2 อาคารรัฐประศาสนภักดี อาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ โดยศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงโฉมศรีโคสิทธิ์ชัยวัฒน์ อธิการบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดกิจกรรมฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโควิด-19 ให้กับผู้พิการจำนวน 5,000 คน เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ซึ่งวัคซีนที่นำมาฉีดแก่ผู้พิการครั้งนี้เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับบริจาคจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการพระภิกษุและนักบวช รวมไปถึงประชาชนในชุมชนกลุ่มพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด อันเป็นกลุ่มเป้าหมายในการรับการฉีดวัคซีน นอกจากนี้ได้นำระบบการฉีดวัคซีนภาคสนามรูปแบบใหม่ที่ได้พัฒนานำแท็บเล็ตและ card reader มาใช้ในการลงทะเบียนและบริหารจัดการข้อมูล เพื่อให้ผู้รับบริการฉีดวัคซีนนั่งอยู่กับที่ตั้งแต่เริ่มต้นลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน วัดความดันฉีดวัคซีนเฝ้าระวังอาการหลังฉีดจนเสร็จ โดยไม่ต้องเดินไปตามจุดต่างๆ มีทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรจิตอาสาเดินให้บริการอำนวยความสะดวก ทั้งนี้เพื่อสืบสานพระปณิธานที่จะให้ประชาชนทุกคนได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุด อันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ